ครับ คือถือว่าในแง่ของความคิดแล้วก็อำนาจประชาชนที่จะสู้เวลานี้
อ่า ใช่
ทำได้เลย
อ่าทำเลย
ครับได้ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับเชิญครับ
เออผมว่าที่มันยุ่งอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะไอ้ กรรมการกกตเนี่ยครับ
อืม
ไปเลือกเอาไอ้คนชั่วเข้ามา
ครับ
เป็นสสไปอะไรเนี่ยทั้งที่คนก็มีคดีอยู่ในศาลนะครับ
อืม
ว่าคำพิพากษาแล้วก็มีนะครับแต่ว่ามันอยู่ในระหว่างอุทธรณ์ฎีกาอะไรเนี่ยอ่าทำไมถึงว่าจะไม่มีไอ้หลักเกณฑ์อะไรอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ทำไมไม่ใช้มาตราเจ็ดนะครับ
ครับ
ใช้มาตราเจ็ดได้ครับ
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ครับ
มัน ปล่อยให้คนชั่วเข้ามาได้ยังไงสำหรับสมัครสส คนมันต้องสสมันต้องไม่มีผลถึงใช่ไหมครับ นะ อย่างนั้นแต่คนที่ฆ่าคนตายแล้วมาบวชพระพระก็รับบวชได้ครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้กรกตเนี่ยนะครับน่าจะน่าจะขับออกไปเลยครับ นะนายกเข้าชื่อกันสองหมื่นคนขับกรกตเลยครับ
ครับ
อื
<laughs> ครับ
แล้วไอ้ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมกับไอ้กระทรวงต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับรวมทั้งยิ่งลักษณ์ด้วยครับเข้าชื่อกันเกินกันสองหมื่นคนขับได้เลยครับตามรัฐตามสิทธิของบุคคลชาวรัฐตามมาตราสี่นะครับ
ม
ครับ
อืม
เอ้ยไม่ใช่ครับหมวดสี่นะหมวดสี่
<laughs> ครับ
แล้วก็มาตราสี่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 ห้าถึงสี่เจ็ดนะครับ
ครับ
อืม
นะดูนะครับในในรัฐธรรมนูญขับได้ครับ แล้วก็อาจารย์หม่อมชื่ออยู่แล้วก็เป็นแสนนะได้คือแค่สองแค่สองหมื่นเกินสองหมื่นก็เนี่ย ขับได้เลยครับเสียเวลา เรารอมันไม่ได้หรอกครับตอนนี้บ้านเมืองมันครับขันจะคือยื่นคือให้ยื่นเรื่องต่อสภานะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ให้สภาเนี่ยยื่นปปช ไม่ใช่ให้ให้ไม่ใช่ให้สภาลงมติตัดสินนะครับให้สภายื่นส่งต่อให้ปปชอีกทีให้ให้ปปชสอบสวน นะครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ผิดที่คุณอธิบายมาเป็นขั้นตอนตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าคนเกินสองหมื่นจะถอดถอนได้สองหมื่นเป็นแค่เขี่ยลูก ไปที่ประธานวุฒิจากประธานวุฒิก็จะส่งเรื่องไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยปปช
ปปช ครับ
ปปชกลับมาอีกทีก็จะให้วุฒิทั้งสภายกมือไง
ครับ
แล้วล่าสุดคงเห็นว่าวุฒิสภายกมือตำรวจที่ชื่ออะไรเหลาทองไปเป็นปปชก็รู้อยู่แล้วคุณคุณจะถอดถอนได้หรือไม่ไงที่ผมพูดเนี่ย
ก็คือง่ายๆคือโจรไปเป็นตำรวจเป็นนายตำรวจซะแล้ว แล้วหมายความว่าคนที่จะไปจับโจรมันคงจับไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เออเออถูกต้องในหลักการที่เขียนไม่เป็นอะไรวุฒิถอดถอนได้แต่ไม่ใช่ว่าประชาชนเกินสองหมื่นวุฒิจะคำนึงถึงว่าคนเป็นแสนจะยกมือให้นะ
ครับ ครับ งั้นกลไก
วุฒิวันนี้ยกมือให้หรือไม่ไอ้ไอ้ไอ้มือสั่ง
ครับ
ไอ้มือคือใครคงรู้
นั่นดูเหมือนว่าเวลานี้ปัญหาพอแตะไปไม่ว่าจุดไหนก็ตามมันเป็น
เออมันเละหมดไง
มันเป็นปัญหาไปหมดเลยทั้งกระบวนการครับ
มันเละหมดแล้วเวลาประชาชนพูดเนี่ยพูดไปตามหลักการตามกฎหมายไงแต่ไอ้คนที่ทำเป็นไปตามหลักการกฎหมายแล้วมันมันไม่ยึดถือหลักการไง
ครับ ครับ
มันยึดถือใบสั่งผลประโยชน์ลงมาไง
ง่ายๆเลยแค่แค่บอกว่าโจรเป็นนายตำรวจให้นายตำรวจติดยศให้เหมือนที่ท่านบอกเนี่ย กลไกในการจับคนไปลงโทษก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ครับ
จะได้ไงก็วันนี้มันคุมพื้นที่กรุงเทพพอเลือกตั้งผู้ว่าเขาถึงมั่นใจว่าทะลุหนึ่งล้านแน่
เสาไฟฟ้าลงก็ชนะ ครับ
เออ
แต่นี้ปัญหาที่ที่ได้แสดงความคิดเห็นมาทั้งหมดสิบห้าท่านแล้วก็ที่โทรศัพท์เข้ามาอีก
อ่า ครับ
หกท่านเนี่ย
อืมยี่สิบเอ็ด
ครับดูเหมือนว่าปัญหามันกระจายไปหมด แล้วก็ดูเหมือน พูดตรงไหนมันก็ถูกครับ
มันบอกอาการบ้านเมืองเละไปหมดทุกจุด
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยยี่สิบเอ็ดสายพูดปัญหาทุกอย่างมันก็ถูกหมดแหละเพราะว่ามันปัญหามันเละหมด
ถูก ครับ
ถ้าปัญหาบ้านเมืองไม่มากมันก็ต้องพูดปัญหาซ้ำ
ใช่ครับ
แต่เท่าที่ดูปัญหาไทยกัมพูชาคนพูดหลายสาย
ครับ
ก็แสดงว่ายังยังวางกัมพูชาเป็นเรื่องหลักก็โอเค
ครับ ทีนี้จุดที่มีปัญหาเยอะไปหมดแล้วทำให้ หลายคนก็กระจายกำลังตัวเองบางคนก็ไปทำเรื่องนั้นบางคนก็ไปทำเรื่องนี้แต่นี้พอถึงเวลาที่ต้องมารวมพลังกัน
ก็เป็นสิทธิ ก็จะรวมแม่น้ำไงรวมแม่น้ำสายย่อยเป็นแม่น้ำสายใหญ่ไง
ครับ ครับ
ให้มันไหลเป็นพลังไงใช่ไหมไม่งั้นไม่เป็นพลังมันมันก็ไม่ถึงจุดเปลี่ยนแปลงได้ไง
และทีนี้บางทีมันก็จะมี
หรือข้อยุติได้
ครับมีบางประเด็นที่พี่น้องประชาชนคิดคิดแล้ว แล้วก็คิดว่าเหมือนกับเราจะมีอำนาจในการไปทำนั่นทำนี่จริงๆแล้วประชาชนมีอำนาจไหมครับ
ได้แค่แสดงออกให้เป็นพลังแล้วก็ทำให้กลไก
ครับ
ผู้ที่อยู่เกาะกลุ่มกลไกสำคัญเนี่ยจะได้ตัดสินใจทำให้เรื่องมันจบซะซึ่งวันนี้เขาคุมเชิงกันอยู่หมดผมพูดแล้วแล้วการคุมเชิงต้องบอกเลยว่าไอ้คนที่มันเป็นนักโทษมันเก่ง มันสามารถล่อเอาเถิดจนบ้านเมืองอยู่ในลักษณะคุมเชิงนี้ได้ แต่มันเป็นผู้กุมอำนาจแล้วภายใต้กุมอำนาจกูก็ถลุงเงินถลุงงบประมาณถลุงการอนุญาตถลุงการโกงกินหาผลประโยชน์ตลอด
สร้างหนี้บุญคุณส่วนตัว
ถ้ามีบุญคุณส่วนตัวไปอีก
ครับ
แล้วจริงๆวันนี้ก็คิดถึงไปขั้นนึงว่าเขายึดได้แล้ว รอแต่วันเป็นทางการ เขาถึงแย่ดูในการเขียนว่าจะออกกฎหมายนิรโทษว่าไง
ครับ
ออกหมายนิรโทษคือฟอกตัวเองให้กลับมาเป็นนายกอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าเขายอมติดคุกมันก็แค่พระราชทานอภัยโทษมลทินยังมีอยู่เป็นนายกไม่ได้มันต้องการกลับมาเป็นนายกเพื่อจะเอาไอ้ยิ่งลักษณ์ออก
ครับ งั้นความพยายามที่
โดยเร็วที่สุด
ความพยายามที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมมันถึงวุ่นวายกันถึงเวลานี้
ถึงวุ่นวาย
คือไม่หยุดทำผิดแต่แต่จะทำผิดแล้วอยากให้ยกโทษให้
ไม่หยุด นี่คือนิสัยเขา
ครับ มันสิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายหลายๆเรื่อง
แล้วถ้าทำจนมันชิบหายหมดกูกูไม่เกี่ยวกูอยู่ต่างประเทศอ่ะ
ครับ
ถูกไหม
และพี่น้องประชาชนซึ่งต้องอยู่กับประเทศนี้ไปไหนไม่ได้
ฉะนั้นวันนี้พี่น้องต้องตระหนักว่าพี่น้องมีอะไรจริงตามรัฐธรรมนูญเขียนแต่อำนาจจริงๆพี่น้อง สามารถอาศัยรัฐธรรมนูญในการรวมให้เป็นพลังอำนาจได้นะ
ครับ
แม้แต่วันนี้พี่น้องจะใช้สิทธิไปแจ้งความเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาไม่ดำเนินคดีให้หรอกไปแจ้งรัฐบาลเป็นกบฏมันจะมันจะกล้าทำอะไร
ครับ
ถึงถึงบอกว่าเอาล่ะเมื่อพ่อพี่น้องเป็นเจ้าของคิดก็เคารพพี่น้องก็ไปแจ้งลองดู แต่ผมเนี่ยผมถึงความจริงข้อนี้ผมถึงว่าผมเอาเวลาที่ผมมีค่อนข้างจำกัดทำเรื่องอื่นดีกว่า
ครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่ว่าภายในเดือนนี้จะต้องอยู่ในภาวะที่คนไทยจะต้องตัดสินใจแล้ว
ถูกตัดสินใจถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยผมว่าจะสายเกินแก้
ครับมันช่วงช่วงที่จะมีการระดมประชาชนครั้งใหญ่ ทุนสนับสนุนที่จะเข้ามาสู่โครงการต่างๆวางจุดเชื่อมต่อหรือจุดติดต่อไว้ที่ไหนครับ
ก็หนึ่งก็เอาละครับตามที่มีในช่องสิบสามนะเอาลงขันกู้ชาติใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอันที่สองของเรือใช้กู้ชาติใช่ไหมก็ติดต่อเบอร์เดียวกันได้อันที่สามซ่อมสุขภาพ
ครับ ครับ
ป้องป่วยช่วยชาติ
สร้างเสริมสุขภาพครับ
อ่าก็มีสามโครงการ อย่างอื่นไม่มีแล้ว
แล้วก็ ร่วมลงชื่อ
ร่วมลงชื่อนี่ต้องขอ
ครับร่วมลงชื่อ
เพื่อจะเอาเป็นพลังไงเพราะว่าเป็นแสนก็ได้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 ระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นล้านก็ได้ระดับหนึ่งใช่ไหมแต่มันไม่ทำถึงจุดทำให้เรื่องจบได้
ครับ รวมถึง
เราต้องการเรื่องจบ
แล้วมีอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่วันนี้แจ้งเข้ามาแล้วนะก็คือกลุ่มที่ช่วยเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย
อันนี้ต้องขอบคุณ
ทั้งหลายครับ
ต้องขอบคุณ
แล้วก็ได้รวมกลุ่มกัน ห้าพัน ในกลุ่ม ห้าพัน บ้างกลุ่มหมื่นบ้าง
อ่า
การกระจายเหล่านี้ถ้ากระจายไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็ต้องการให้ออกมาแสดงตัวด้วยใช่ไหมครับ
ก็ถูก
ครับ
ในวันเวลาที่สถานการณ์งอม
ครับ
ถึงจุดแล้วนะวันนี้เรากำลังจะเคลื่อนไหวเพื่อเพื่อเข้าสู่จุดงอมไง
ครับ ครับ
<laughs> จริงๆก็คือฟักมะม่วงให้สุกอ่ะ ก็ได้เอาพูดอย่างนั้นนะ
ครับ
หรือต้มน้ำให้เดือดก็ได้
เพราะจุดนี้ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจทางการเมืองและ ทำหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินตามกำลังของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการสละเวลาสละแรงกายสละแรงปัญญาสละทุนทรัพย์
อืม
ในการเข้าร่วมโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพของเหลือใช้กู้ชาติลงขันกู้ชาติ
อืม อืม
ช่วยเผยแพร่ข้อมูลหรือนำรายชื่อของคนไทยที่ร่วมกันคัดค้าน นำเสนอภายในระยะเวลาเดือนนี้
เดือนนี้นะฮะเดือนสงกรานต์
และการการชุมนุมที่ไหนก็จะได้รับการนัดหมายจาก ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ขอขอช่วงนี้จนถึงสงกรานต์
ครับ
<laughs> เอางี้ก่อนนะตัดตัดช่วงเวลานี้ก่อนนะ
ครับ ครับ ความมั่นใจที่จะ ดำเนินการในช่วงนี้ไปจนถึง
สงกรานต์
ครับ ใช้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนยังไงครับหรือว่าท่านต้องให้ความมั่นใจตัวท่านเอง
ไม่ตัวท่านต้องต้องมั่นใจเองฮะ
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าที่เราคิดไว้ในขั้นตอนผมคิดว่ามันก็เป็นการเดินอย่างระมัดระวังแล้วคิดว่าหวังผลได้
ครับ
เล็งเห็นผลได้นะครับ แล้วเราก็การปิดล้อมผมว่าเกิดขึ้นไม่ง่ายรอบนี้นะ
ครับ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนจะได้ร่วมแสดงเจตนารมณ์อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการท่านจะเข้าร่วมในการปกป้องดินแดนไทยรวมพลังคนไทยด้วยวิธีการไหนด้วยการเผยแพร่หรือเข้าร่วมโครงการต่างๆสุดแล้วแต่ท่านแต่ อนาคตของชาติบ้านเมืองอยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ